สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามารีวิวเจ้าจักรยานไฟฟ้ารุ่น B1 ค่ะ ว่าจะมี option อะไรบ้าง ตามไปดูกันเลย
รุ่น B1 มาพร้อมกับแบตเตอรี่ 48 โวลต์ 12 แอมป์ให้พลังงานที่สูงมากเลยนะคะ
และการชาร์จ 1 ครั้งวิ่งได้ระยะทางไกลถึง 30-40 กิโลเมตรค่ะ ขี่ไปทำงานได้สบายๆเลย
รุ่น B1 ใช้มอเตอร์ brushless ขนาด 350 วัตต์ ให้ขุมพลังที่แรงเลยทีเดียวค่ะ
ตัวยางนะคะใช้เป็นยางแบบสุญญากาศค่ะ ขนาด 14 คูณ 2.5 นิ้ว เกาะถนนได้ดีมากๆเลยค่ะ
มีดรัมเบรกหน้าและหลังให้ระบบการเบรกอย่างปลอดภัยมั่นใจแน่นอนค่ะ
แล้วเจ้าตัวจักรยานไฟฟ้ารุ่น B1 เนี่ยถูกออกแบบมาในรูปทรงที่สวยงามแข็งแรงและทนทานมากเลยค่ะ
B1 รับน้ำหนักได้เท่าไหร่นะคะพี่นิว
เจ้า B1 รับน้ำหนักได้ถึง 150 กิโลกรัมค่ะ
หุยรับน้ำหนักได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่แล้วพร้อมสองคนได้สบายเลย
อุ้ยมีระบบโช้คหน้าโช้คหลังที่ดีเยี่ยมมากๆเลย และยังมีที่ใส่ของให้อีกด้วยค่ะ ถือว่าระบบครบครันมากๆเลยนะคะ
ออปชั่นเยอะขนาดนี้ อย่าลืมหาเจ้าจักรยาน B1 มาเป็นจักรยานคู่ใจกันนะคะ
สำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ